เพื่อนๆครับ สวัสดีครับ วันนี้เฮียนัทจัดให้อีกแล้วครับ กับรถที่ตรงปกได้รับรถ1,000,000%ส่งมอบทั่วประเทศครับ วันนี้ ISUZU MU -X 1.9 CD Auto ปี 18 มาแล้วรถมือเดียวป้ายแดง สวยงามลงตัวสุดๆ ใหม่กิฟเลยเพื่อนๆ พลาดไม่ได้นะครับกับราคา 699,000 บาทนะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์กับดอกเบี้ยพิเศษสุดๆ เลยในตอนนี้ ใครสนใจครับ รถจอดอยู่บางบัวทองเพื่อนๆ นนทบุรีกรุงเทพปริมณฑลรีบมาด่วน ส่วนต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้ครับ หรือต้องการคลิปวิดีโอรถเต็มๆ จุดไหนอะไรยังไงยินดีครับ เพราะที่นี่ส่งมอบรถ เน้นคุณภาพ เน้นการบริการและรับประกันหลังการขายให้อีกด้วย คันนี้สวยจัดจริงๆครับ ใครสนใจรถคุณภาพปี 18 ไม่น้อยๆ มือเดียวป้ายแดงครอบครัวสุดประหยัด คันนี้จบแน่นอนครับ สวยจริงจึงบอกต่อพลาดไม่ได้เลยครับกับสมาชิกไม่ว่าจะดูที่ช่อง YouTube ของเรา TikTok ของเรานะครับ หรือช่องทางต่างๆ รับรองคันนี้โดนใจสุดๆ ใครสนใจโทรมาที่ 0885845375 โทรมานะครับผมใครพร้อมจองใครพร้อมมาดู ใครพร้อมนัดหมาย ใครพร้อมวิดีโอคอลโทรมาเลยครับ รับรองไม่ผิดหวังได้รับรถแน่นอนปลอดภัย1,000,000%